กะเพราหมูชิ้นในตำนานที่นานจนเกือบจะไม่ได้กิน ดำจนเกือบจะไหม้แต่มันเป็นของอร่อยที่ใครๆก็อยากกินนะ มันต้องหลงตัวเองนิดนึงเนี่ยการทำกับข้าวนะมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ไป มันอร่อยไม่อร่อยอะขึ้นอยู่กับเรา เราเป็นคนกินไงเราคิดได้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ มันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราจามเมื่อไหร่อะ รับรองว่าอร่อยเมื่อนั้นถ้าเราจามปุ๊บตักขึ้นได้เลย มันเป็นเทคนิค ตอนนั้นนะตอนที่แบบมาทำงานอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะ มีคุณลุงคนหนึ่งเขาทำกับข้าวให้กิน เขาก็ไม่ไม่ไม่ยกขึ้นสักทีเราก็งงว่าทำไมไม่ยกขึ้นสักทีวะมันจะไหม้แล้วนั่นน่ะ เขาก็เติมน้ำเรื่อยเติมน้ำเรื่อย จนเราจามสองครั้งเขาบอกเออโอเค อร่อยแล้วตักขึ้นได้รอเองคนเดียวเลยเอ้า เราก็งงเอ้ามันต้องรอจามด้วยเหรอเขาบอกใช่ถ้าจามปุ๊บอะแสดงว่า เหมือนเครื่องเทศมันถึงแล้วมันได้ที่แล้วคนจามคือมันแบบอร่อย เฮ้ย มันอร่อยแค่คนจามจริงเหรอวะ เราก็งง แต่ทำไปทำมาเอ้าอร่อยเฉยเว้ยแล้วก็จำมาเรื่อยๆว่าอืมถ้าอร่อยนะมันต้องจามนี่ไง เราอะเชื่อคนแก่อืมคนแก่ไม่โกหกเราหรอกแต่โดนคนแก่หลอกประจำนะ <laughs> อันเนี้ยมันก็แล้วแต่นะ เครื่องปรุงก็ไม่ง่ายไม่ยากหรอก ผัดกะเพราอะแค่มีแค่อะไร ใบกะเพราหมูพริกกระเทียม ซอส เห็ดหอมแล้วที่บ้านชอบกินซอสเห็ดหอมไงก็ใส่ซอสเห็ดหอมซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวพริกไทยอันนี้ก็ติดพริกไทยใส่อะไรทำกับข้าวอะไรก็ช่างต้องใส่พริกไทย ขาดพริกไทยไม่ได้ชีวิตวุ่นวายอืมพริกไทยหมดนี่ต้องรีบขี่รถเครื่องไปซื้อพริกไทยเลยนะ เพราะเป็นคนติดพริกไทยมากทำกับข้าวทุกเมนูใส่พริกไทยหมด จนแบบเฮ้ย เมนูทุกเมนูมันอร่อยได้ด้วยพริกไทยจริงๆไม่ใช่หรอกคิดไปเองมันอร่อยด้วยผงปรุงรสแต่สังเกตไหมเวลากำไลทองทำกับข้าว จะไม่ค่อยใส่ผงชูรสหรือรสดี น้อยครั้งมากที่จะใส่ คือแบบเราเอาที่แบบเรากินไงอืมจริงๆในพวกซอสเห็ดหอมมันมีหมดแล้วมันอร่อยแล้ว ยกเว้นข้าวต้ม ข้าวต้มหรือแบบต้มจืดเงี้ยเราก็ใส่คนอร์ก้อนไปเลยก้อนหนึ่งอื้อหือแน่อร่อยเคล็ดลับความอร่อยนี่ไม่ยากหรอก ของอร่อยอะทำง่ายแล้วแต่เราจะทำหรือไม่ทำกันนั่นเอง นี่อย่างกะเพราในตำนานเนี่ยนานจนเกือบไม่ได้กินอ่ะใช่ไหมล่ะ อืม นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยเคล็ดลับการทำกับข้าวของกำไลทอง <laughs> คนทำกับข้าวเป็นเขาก็จะแบบอืมทำอย่างนี้ล่ะใช่นี่แหละกับข้าวคนทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้ดูกำไลทองสิ อะไรต้องมีครั้งแรกเสมออร่อยแม่อร่อยก็ต้องกินถ้าไม่กินจะกินอะไรอ่ะใช่ไหมล่ะต้องกิน หากินยากอ่ะ อืม